นะครับของคุณพี่เบญจมาศ นะครับชามอัมภัย หรือว่าพี่ ที่เรารู้จักกันในนามของพี่ราชัน นะครับในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่พวกเราจะ มาร่วมกันฟังพระสวดพระอภิธรรมเดี๋ยวอีกประมาณสัก สิบนาที นะครับสิบนาทีไม่เกินยี่สิบนาที นะครับพระคุณเจ้าก็จะ เดินทางมาถึงบ้านงานพิธีนะครับฉะนั้นพี่น้องที่ กำลังเดินทางมา หรือว่ากำลังตัดสินใจเอ๊ะจะมาหรือไม่มาดีนะครับเชิญนะครับ เชิญพี่น้องทุกๆท่านนะครับมาร่วมกัน นะครับฟังพระสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนสุดท้าย นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะ เคลื่อน เคลื่อนศพของเคลื่อนร่างอันไร้วิญญาณของคุณพี่เบญจมาศชามอำไพ นะครับหรือพี่ราชันไปยัง เมรุหรือว่าชาปนสถานนะครับวัดชัยเคือง นะครับเราก็จะไป ส่งดวงวิญญาณหรือว่าร่าง อันไร้วิญญาณของคุณพี่ราชัน นะครับในวันพรุ่งนี้ในบ่ายพรุ่งนี้ นะครับฉะนั้นพี่น้อง นะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับในนามเจ้าภาพเชิญทุกๆท่าน นะครับในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย นะครับอีกประมาณสัก ยี่สิบนาที นะครับก็จะ อยู่ในช่วงของ ศาสนพิธีนะครับเชิญทุกๆท่านนะครับ ในช่วงนี้นะครับเราก็ อยู่ในส่วนของ อาการ รัดเข็มขัดนะครับในช่วงของ อ่าเป็นการป้องกัน นะครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของหน้า งานพิธีนั้นก็จะมีบรรดาอสม นะครับในทุกๆค่ำคืน นะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานต่างๆนะครับทีมอสมทุกๆหมู่บ้าน นะฮะก็จะ มา ร่วมกัน นะครับอสมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระ นะครับค่าตอบแทนนั้น น้อยนิดเหลือเกินนะครับแต่ก็ทำด้วยหัวใจทำด้วยหน้าที่ที่ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมานะครับก็มีหน้าที่มีทีมงานของอสม นะครับของหมู่สิบสามเราก็มีสิบกว่าคน นะครับที่ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง นะครับเมื่อก่อนก็อาจจะเมื่อก่อนที่จะมีโรคระบาดก็อาจจะ ไม่ค่อยได้เห็นบทบาทหน้าที่แต่ว่า ในช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่มาทำให้พวกเรา นะครับทำให้พวกเรา มีชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไป นะครับมีชีวิตที่ต้องเขาเรียกว่า new normal เนาะ นะฮะก็ต้องมีการ สวมแมสนะ แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิ ถ้าไปในที่ชุมชนต่างๆนะครับฉะนั้นพวกเราก็ต้องทำให้มันเป็นปกติของการใช้ชีวิต นะครับอย่างเช่นวันนี้ที่มาถึงแล้วก็ให้เดินไปยังจุดคัดกรอง นะครับโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ วัดอุณหภูมิร่างกาย นะครับ แล้วก็พ่น แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์นี่ก็ต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะได้ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับท่านที่มาจาก บ้านใกล้บ้านไกลเนาะ นะครับก็ให้ ดูในส่วนของการลงรายชื่อ นะครับ ทีมอสมบ้าน ชัยมงคลเหล่านี้ นะครับมีเกือบเกือบยี่สิบท่านนะครับก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ในในช่วงที่มีสถานการณ์ นะครับมี ความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างที่จะ ต้องช่วยกันนะครับ เมื่อ ในช่วงก่อนสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นะครับบ้านเราก็ มี ภาวะนะครับผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็ซาซาแล้ว นะครับตัวผมเองก็ บอกตรงๆเพิ่งมาช่วยงานวันนี้เองนะครับแล้วก็เสร็จจากการสวดพระอภิธรรมก็จะทำประวัติแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ ขออนุญาตเป็นพิธีกร ดำเนินหน้าที่ในงานฌาปนกิจนะครับคุณพี่ราชันหรือคุณพี่ เบญจมาศชามอัมภัยในวันพรุ่งนี้ นะครับเสร็จจากตรงที่สวด นะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องมีภารกิจค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อวานก็ เป็นงานกาชาดนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านชวลิตแสงอุทัยก็มา เยี่ยมมาเยือนตำบลเรา นะครับที่วัดพงศักดิ์ นะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ต้อนรับขับสู้ท่านเป็นอย่างดี นะครับในนามของ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรก็ต้องทำหน้าที่นะครับเมื่อวานก็ได้ ต้อนรับขับสู้นะครับ